ทำไมต้องกินเกลือชมพู เกลือแกงไม่ได้เหรอสวัสดีค่ะครูน้อยค่ะ เกลือชมพูกับเกลือแกงนั้นต่างกันยังไง ก็คือเกลือชมพูจะมีแร่ธาตุมากกว่านะคะ มากกว่าเกลือแกงค่ะ ในเกลือแกงจะมีแค่โซเดียมและคลอไรด์แต่เวลาเราสูญเสียน้ำ น้ำจะนำพาเกลือแร่ออกไปด้วยนะคะ ก็มีแมกมีโซเดียม แมกนีเซียมโพแทสเซียมสามตัวนี้จะออกไปพร้อมน้ำ ที่เราเสียเหงื่อไปนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกาย ทีนี้ทำไมเราต้องทานเกลือชมพู ก็เพราะว่าในเกลือชมพูมีทั้งโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมค่ะ ชดเชยการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ที่ออกไปจากร่างกายนะคะ เพื่อนๆทานเกลือชมเกลือแกงก็ได้ค่ะ แต่จะให้ดีทานเกลือชมพูนะคะ เพราะครูน้อยทานเกลือชมพูอยู่สดสดชื่นมากค่ะ เวลาออกกำลังกายทานชงผสมน้ำน้ำเย็นๆประมาณ สิบห้า องศานะคะ ใส่เกลือชมพูเข้าไป แค่พอมีรสชาติเค็มๆจะทำให้ทำให้เราได้เกลือแร่ในช่วงระหว่างออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะครูน้อยใช้อยู่ค่ะมัน work ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย